สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ ทอมแต๋ม ชาแนลนะคะ ก็อิมาเสนอเมนูเด็ดนะคะ ก็คือน้ำยาป่าตีนไก่นะคะ เพราะว่าถ้าซื้อมันก็ได้กินน้อยเดียวนะคะ ก็เฮ็ดกินเองดีกว่านะคะ มันได้กินหลายๆ นะคะ มื้อนี้ก็เฮ็ดแบบว่าตีนไก่จุกๆ เลยเนาะ แซ่บๆ เนาะ นี่ มาเด้อนะคะพี่น้อง มากินนำกันเนาะ เดี๋ยวหากินแบบ ครับ เฮ็ดกินเองนี่แบบ เฮ็ดแบบตีนไก่จุกๆ นะ ซื้อมาเฮ็ดกินเอง มาเด้อพี่น้อง มากินนำกัน แซ่บคัก ขอกินเส้นก่อนละกัน เอาตีนไปกินทีหลังเนาะ กินยาก สวง สมกับอยากกินคัก เมนูน้ำยาป่าตีนไก่นี่เป็นแบบอาหารที่ชอบมากเลย ไม่ได้คิดฮอดหยัง น้ำลายแตกสวดๆ เนาะ กระสายเป็นหัวอยู่เลย ครับ นัวครับ แซ่บคักพี่น้อง อยากให้มาซิมนำเด้เนาะ ขออนุญาตใช้มือเด้อ กินตีนบ่ค่อยถนัดเด้อ อาจจะบ่สุภาพเด้ก็ขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ครับ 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 ตีนไก่แบบเปื่อยดีค่ะ ตีนที่สามแล้ว โอ้ย แซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดเนาะ ส่วงคัก พี่น้อง ใหญ่ปานใดล่ะ อีบอกให้แซ่บได้ซะ วับวับลื่นๆ ยกนิ้วให้เลย แซ่บ ก็ขอฝากติดตามนะคะ ช่องทอมแต๋ม ชาแนลนะคะ เดี๋ยวมีเมนูอิหยังเด็ดๆ นะคะ ก็อีเฮ็ดมาให้พี่น้องได้ชมกันนะคะ ได้กินไปพร้อมกันเนาะ สะใดก็ขอขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมกันนะคะ เดี๋ยวมื้อหน้าเรามาพ้อกันใหม่เนาะ